เอาครับ ตอนนี้เราเราจะเอารถขึ้นนะครับ เราจะเอารถขึ้นบ่อนะครับ มาดูว่าจะขึ้นได้ไหม อืด อืด ถ่วงครับ ถ่วง ถ่วงน้ำหนักครับ ขับยากมาก โอ้โห โอ้เราต้องค้ำครับ โอ้ยเอียงเอียงเอียง เราต้องค้ำด้านนี้ครับ เอามุงกี่ค้ำครับ ค้ำปื๊บ โอ้ไหล โอ้โห แมคโครมีไหลด้วยเหรอ เราต้องทำทางแล้วครับ ไม่ได้ครับ มันขึ้นไม่ได้ เราต้องทำทางครับ อืม ต้อง ขุดตรงนี้ออกครับ ขุดออกครับ ไม่ได้แล้ว ต้องทำทางครับ ตกมากครับ ปวดตกมาก นี่ออกแม่งเยอะๆเลย
ของหวานคือเก่าหั่นล่ะ เขามาเรียกมามาเอาเด้อพี่น้องเด้อ บาทกับไผจักมันขายดีก็บอกกันง่ายก็ยังว่าถุงใหญ่ถุงเก่งพยาบาลคือเก่าเด้อเอากันอย่าลืมเด้อ
<laughs> มาดูกันว่าจะขึ้นได้ไหมครับ
เอาเบอร์โทรไปนำศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสี่เด้อพยาบาลคนเก่าขายของหวานขนมเก่าส่วนนี่แหละขนมเปียกปูนขนม
เรา โอ้โห ตกบ่อแค่นี้มันขึ้นไม่ได้
ซองเด้อพี่น้องเด้อกับข้าวกับ
หา ปืด ปืด ไปครับ
หวานกับ
ค่อยๆไปครับ
หวานก็ละไม่ป้าเอาออกมาเอามาเอาช่วงนี้เด้อพี่น้องรอไป
ไปครับ มันจะไปได้ไหมนี่ ไปแล้วครับ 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 โอ้ ตายแล้ว หมด แม่ง เราจะขึ้นแบบนี้ครับ ดึงเอาครับ ดึงครับ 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 ดึง โอ้ ขึ้นยากมากครับ ดันครับ ดันครับ จังหวะนี้ต้องดันครับ ดันก็ไม่ขึ้นครับ ยกขึ้นอีกดิ ยกขึ้นอีก เฮ้ย ดันครับ ดันครับ โอ้โห นิ่งเปี้ย อือหือ มันจะให้กูทำไง ทางแม่งทำยากเหลือเกิน ทำยากมากครับ เดินหน้ามายาวๆครับเรา ขุดตรงนี้ออกครับ นี่ครับ เอามาวะเอามาเทตรงนี้ โอเค นี่ครับ นี่ครับหวังว่า คงได้ เอออย่างที่นี้ เราตั้งหลักครับไปครับ ไปครับ ไปครับ ได้ครับ เออไปครับ ไปครับโอเคเออ เรียบร้อยครับโอ้โห เรียบร้อยครับ กว่าจะขึ้นได้ครับ อืมบ่อแค่นี้ บ่อแค่นี้ครับขึ้นยากมากครับ โอเคครับสวัสดีครับช็อตเด็ดครับวันนี้